สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับอ่ะคลิปนี้ผมชวนทุกคนคุยเรื่องของความเห็นฮะความเห็นจากแอนดี้โคนะครับอดีตศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาพูดถึงการมาของมาตุสคุนญ่านะครับว่าจะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นซ้ำซากนะครับในซีซั่นที่แล้วนะครับว่ามันจะจบลงได้สักทีจากการมาของคุนญ่าหนึ่งคนรวมถึงดีลของไบรอันเอมบิโมนะครับก็จะเป็นดีลที่ตอบโจทย์กับเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับปัญหาเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นกันมาตลอดในหลายปีหลังรวมถึงมันเป็นแผลใหญ่มากจากซีซั่นที่ผ่านมานะครับวันนี้ผมก็เลยจะ ชวนทุกคนคุยกันเรื่องนี้นะครับเอาประเด็นเรื่องของแอนดี้โคมาต่อยอดสักหน่อยนะครับรวมถึงวันนี้ที่ผมอัปเดตปัญหาเรื่องของปัญหาขาออกครับขาออกที่มันดูคาราคาซังแล้วก็ยังไม่จบสักทีนะครับมีหลากหลายเรื่องมาฝากกันนะครับทั้งเรื่องของเจดอนซานโชรวมถึงมาคัสแรชฟอร์ดด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปกับ channel ของ Fluke Family ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันครับเอาฝากเอาไว้หน่อยนะครับใครยังไม่มีแก้วเก็บความเย็นของโลโก้ของ Manchester United นะครับเข้าไปในลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยนะครับจริงๆแล้วมีหลายสโมสรนะไม่ใช่มีเพียงแค่ของแมนยูอย่างเดียวลองเข้าไปดูลิงก์ที่ผมปักเอาไว้ให้ก่อนนะครับจะเห็นว่ามีหลายทีมมากนะครับอ่ะเอาไว้เก็บความเย็นดื่มในบางวันนะครับออกจากบ้านไปทำงานออกจากบ้านออกจากบ้านไปเรียนนะครับก็จัดไปได้เลยนะครับอยู่กันในเช้ายันเย็นกลับมาถึงบ้านก็ยังไม่ละลายนะครับเข้ามาในลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านใดนะครับสนใจสมัครเป็นสมาชิกของช่องของ Fluke Fam นะครับห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับผมมีสิทธิพิเศษเล็กๆน้อยๆนะครับมอบให้นะครับนั่นคือการอัพคลิปให้ได้ดูกันก่อนใครนะครับสำหรับคลิปประจำวันนะฮะอ่ะมาคุยกันครับเรื่องนี้ที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าผมจะพยายามเปิดประเด็น เรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้าของแมนยูว่าเฮ้ยเอาเข้าจริงเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่าที่จะ ต้องไปทุ่มเงินจ่ายเงิน เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านยูโรอะไรแบบนี้นะครับเพื่อโยเคเรสหรือเพื่อเอกิดิเก้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่าถ้าหากว่าแมนยูนั้นได้เอ็มบิโมมาร่วมทีมนะครับ คือผมจะชูประเด็นเรื่องว่าเฮ้ยผมอยากให้ไปแต่งตัวผู้รักษาประตูใหม่มา เอ่ออยากให้ไปเอาผู้รักษาประตูใหม่มาในหลายวันที่ผ่านมาผมอาจจะพูดเรื่องนี้อยู่บ่อยนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งแนวความคิดของแอนดี้โคนะครับที่เขาพูดถึงเรื่องของเอ่อเกมรุกของแมนยูในซีซั่นนี้นะครับกับตัวผู้เล่นที่ได้มาใหม่ นั่นคือมาตุสคุนญ่านะครับ แอนดี้โคอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่าการมาของมาตุสคุนญ่าเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของตำแหน่ง เกมรุกของแมนยูแล้วก็ปัญหาเรื่องการสร้างสรรค์การสร้างโอกาสของแมนยูซึ่งมันเป็นปัญหามากๆจากซีซั่นที่ผ่านมานะครับ แอนดี้โคบอกว่ามันจะช่วยปลดล็อกปัญหาใหญ่ของแมนยูจากซีซั่นที่แล้วครับซึ่ง โดนสื่อโดนแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนั่นคือการสร้างโอกาสในเกมรุกครับคือก่อนจะยิงเนี่ยมันต้องมีการสร้างโอกาสก่อนถูกไหมนะครับปัญหาเนี้ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้คือแมนยูสร้างโอกาสในการเล่นเกมรุกไม่ได้นะครับ แอนดี้โคบอกว่า ทุกคนพูดกันว่าแมนยูเนี่ยขาดความสร้างสรรค์ในเรื่องของการจ่ายบอลที่เฉียบคมแล้วก็ขาดคนปั้นเกมรุก เขาบอกว่าคุนญ่าจะแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้น ที่เป็นปัญหาในซีซั่นที่แล้วเนี่ยจะแก้ได้นะครับ แอนดี้โคมองว่าคุนญ่าเนี่ยเคลื่อนตัวได้ดีนะครับดุดันแล้วก็แถมยังเชื่อมเกมได้อย่างยอดเยี่ยมครับบทวิเคราะห์ของแอนดี้โคเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องของสถิตินะครับของมานุสคุนญ่า แต่เขาเชื่อว่าคุนญ่าเนี่ยเป็นคนที่เล่นเพื่อทีมนะครับแล้วก็มีสัญชาตญาณในการหา ที่ว่างนะครับในการสร้างพื้นที่ตรงนี้คุนญ่าทำได้เก่งนะครับแล้วก็สามารถดึงแนวรับคู่แข่งออกมาจากตำแหน่งได้เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมนี่คือสิ่งที่คุนญ่าจะเข้ามาสร้างความแตกต่างนะครับ และแอนดี้โคก็ชื่นชมมานุสคุนญ่าด้วยนะครับก็บอกว่าคุนญ่าเนี่ยคือนักเตะที่ขยันแล้วก็มีพลังงาน เยอะนะครับซึ่งเหมาะกับระบบของรูเบน อโมริมนะครับซึ่งอาจจะเป็นโค้ชคนใหม่ในอนาคตที่ทีมนั้นต้องการก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งสถิติของคุนญ่าจากซีซั่นล่าสุดอันนี้เราก็ทราบอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องประตูทั้งเรื่องของแอสซิสต์นะครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะเล่นให้กับวูฟแต่ตัวเลขที่มีออกมาอันนี้โคมั่นใจว่ามันเป็นผลงานที่สามารถสร้างให้กับทีมได้อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีผลงานที่น่าจะเกินจากสิ่งที่แฟนบอลนั้นคาดหวังเอาไว้ซะด้วยซ้ำนะครับโดยบทสรุปครับแอนดี้โคมองว่าการมาของคุนญ่าอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ชื่อดังที่สุดในตลาดครับแต่เป็นตัวปิดจุดอ่อนสำคัญของแมนยูได้ทันทีเลยนะครับนั่นคือเรื่องของการสร้างสรรค์เกมรุกนะผมจะย้ำคำนี้หน่อยเรื่องของการสร้างสรรค์เกมรุกที่มันเป็นจุดอ่อนของแมนยูนะครับเขาเชื่อว่าหากว่าได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทีมงานคุนญ่านั้นจะตอบโจทย์สุดๆนะครับสำหรับซีซั่นใหม่ในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสนะครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องของไบรอัน เอมิโมนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ในการจบสกอร์ครับเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเราจับประเด็นจากแอนดี้โคที่พูดถึงคุนญ่าเขาจะมองเรื่องปัญหาของการสร้างสรรค์โอกาสมาก่อนอันดับแรกนะครับอันดับต่อมาคือเรื่องของการจบสกอร์ครับแอนดี้โคมองว่าการมาของเอมิโมนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาสร้างผลงานกับเบรนท์ฟอร์ดได้เป็นยังไงบ้างนะครับเขามองว่าเอมิโมจะเข้ามาตอบโจทย์เรื่องของการยิงประตูครับเขามั่นใจว่าแมนยูนั้นจะสามารถยิงประตูได้มากขึ้นกว่าซีซั่นที่ผ่านมาแน่นอนนะครับแล้วเขามั่นใจว่าดีลเอมิโมกับแมนยูเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นอื่นไม่น่าจะผิดไปจากนี้อะไรประมาณนี้ครับเขาเชื่อว่ายังไงเสียตอนนี้ ข่าวเอมิโมกับแมนยูนั้นมันเป็นเรียกว่าเป็นแค่ ทีมเดียวเลยนะครับเป็นม้าตัวเดียวเลยนะครับที่กำลังจะต้องการตัวเอมิโมแล้วก็เชื่อว่าเอมิโมจะตอบโจทย์มากๆแต่ตอนนี้ครับสิ่งที่อยากให้ทุกคนนั้นได้ได้จับตามองดูสักหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะต้องรอให้ผ่านพ้นรอบบัญชีคือผ่านจากสิ้นเดือนนี้นะครับคือสามสิบมิถุนายนเสียก่อนคือแมนยูเองก็จะต้องเคลียร์บัญชีปิดงบการเงินนะครับในช่วงของเอ่อสามสิบมิถุนายนนะครับก็คือไตรมาสที่สองของปีนี้ก็จะต้องปิดงบการเงินรอบเดิมเนี่ยให้จบเสียก่อนนะครับแล้วขึ้นรอบใหม่เชื่อว่าดีลเอมิโมน่าจะไปจบหลังจากสามสิบมิถุนายนแล้วนะครับดังนั้นช่วงนี้มันอาจจะข่าวเรื่องเอมิโมมันอาจจะ ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับด้วยเหตุผลเรื่องของงบการเงินอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเรามองเป้าไว้ว่าในเมื่อทีมนั้นตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องปิดดีลกับผู้เล่นที่อยากจะได้เพื่อที่จะได้ไป pre-season ที่อเมริกาแบบจริงๆจังๆด้วยกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเอมิโมถ้าไม่มีเรื่องของการถูกโกงค่าตัวเรื่องนั่นเรื่องนี้แล้วถ้าคุยกันจบผมว่าน่าจะจบกันได้นะก็น่าจะได้เอมิโมเข้ามาช่วยงานในเรื่องของเกมรุกในซีซั่นใหม่นะครับก็ถ้ามองตามแนวความคิดของแอนดี้โคคือเขามองว่า คุนญ่าจะช่วยสร้างโอกาสแล้วก็เอมิโมก็จะเป็นคนช่วยจบสกอร์ให้ตัวเลขนั้นมันเพิ่มขึ้นได้นะครับจากซีซั่นที่ผ่านมานั่นเองนะครับมันก็จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ผม พยายามแชร์กับทุกคนในหลายวันที่ผ่านมาว่าเฮ้ย ถ้ามันต้องจ่ายเงินหลายเด้งขนาดนี้ถ้าได้เอมิโมแล้วเอ่อถ้าได้คุนญ่าแล้วถ้าได้เอมิโมแล้ว เอ่อศูนย์หน้าตัวเป้าอาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปจ่ายตังค์มากขนาดนั้นก็เป็นไปได้เอาการการเงินน่ะที่มันควรจะต้องมีเนี่ยมาเสริมในตำแหน่งผู้รักษาประตูจะดีกว่าหรือเปล่านะครับอ่ะนี่คือเรื่องของดีลขาเข้าที่ผมหยิบมาฝากทุกคนนะฮะ คราวนี้ไปดูดีลขาออกกันบ้างครับทุกคนครับเอาเจดอนซานโชก่อน ตอนนี้เรื่องของซานโชจะค่อนข้างคาราคาซังนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของซานโชครับ อ้างอิงจากเนื้อข่าวของผู้อำนวยการของนาโปลีบอกว่าข้อเสนอที่ยื่นไปนั้นชัดเจนมากแล้วนะครับแล้วก็จะไม่จ่ายค่าเหนื่อยตามที่ซานโชนั้นต้องการโรมาโน่บอกว่านาโปลีเนี่ยเจอปัญหาในการดีลกับซานโชครับในการตกลงเรื่องของค่าเหนื่อยซึ่งปัจจุบันค่าเหนื่อยของซานโชเนี่ย สูงมากถึง สองแสนเก้าหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์นะครับและซานโชก็ไม่ได้ต้องการจะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาในสัดส่วนที่มันมากจนเกินไปครับ ค่าตัวที่จะซื้อกันระหว่างสโมสรเนี่ยอยู่ที่ราวๆสักสามสิบล้านยูโรครับคาดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับนาโปลีครับคือจ่ายได้อยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาคือเรื่องค่าเหนื่อยครับคุณผู้ชมค่าเหนื่อยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่นับวิกเตอร์โอซิมเฮนที่จะถูกขายออกเนี่ยโรเมลูลูกากูรับอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ยูโรต่อสัปดาห์นะครับส่วน ผู้เล่นคนอื่นก็ไม่ได้มีใครที่จะได้เงินมากไปกว่านี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพที่เราน่าจะมองเห็นได้ชัดเจนว่าค่าเหนื่อยของเจดอนซานโชต่างหากครับที่กำลังเป็นอุปสรรคสำหรับการย้ายทีมนะครับ ตอนนี้ครับถ้าเรียกว่าในเรื่องของการขายครับฟาริฟาบริโซโรมาโนบอกว่าแมนยูกำลังเจอปัญหากับตลาดนักเตะหากว่าไม่สามารถปล่อยผู้เล่นออกจากทีมนะครับหมายถึงว่าผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีมได้ ห้าถึงหก คนถ้าปล่อยออกมาได้จะเจอปัญหาเรื่องของตลาดนี้นะฮะ ข่าวเรื่องของฮอยลุนกับนาโปลีครับคุณผู้ชม เอ่ออ้างอิงจากกาเซต้าเดลสปอร์ตนะครับบอกว่านาโปลีนั้นได้หันมาให้ความสนใจกับราสมุสฮอยลุนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่พวกเขาสู้ราคาดาวินนูเนสจากลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ไหวครับอย่างไรก็ตามนาโปลีต้องการยืมตัวแล้วก็พ่วงด้วยออปชั่นในการซื้อขาดในซีซั่นถัดไปในราคา สี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับแต่ว่าแมนยูนั้นต้องการปล่อยขายขาดเท่านั้นนะฮะ เอาข่าวของอันโตนี่กับโคโม่ซะหน่อยครับคุณผู้ชมครับมีข่าวว่าโคโม่นั้นเตรียมทุ่มเงิน สี่สิบ ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวอันโตนี่ไปร่วมทีมนะครับแต่ว่าตอนนี้ ตัวของอันโตนี่ยังให้ความสำคัญกับเรอัลเบติสมากกว่านะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสบ้างครับ อ้างอิงจากสื่ออย่างเทเลกราฟบอกว่าตอนนี้ชื่อของเอมี่มาร์ติเนสในตำแหน่งผู้รักษาประตูยังไม่ใช่ลำดับความสำคัญที่แมนยูนั้นจะพิจารณาในเวลานี้นั่นเองนะครับอันนี้คือทั้งหมดนะครับที่หยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมมองยังไงบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ